สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม เหรียญอาจารย์ฝั้น อาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เป็นเหรียญอาจารย์ฝั้น พิมพ์หันข้างครึ่งองค์นะครับ เขียนว่าพระอาจารย์ฝั้นอาจาโร ส่วนด้านหลังมียันอักขระ เขียนว่าสองห้าหนึ่งห้า รุ่นพิเศษ เหรียญหลวงปู่ฝั้น มีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้าน ชาวบ้านมักเรียกขานท่านว่า พระอาจารย์ฝั้น เป็นพระเถระสายวิปัสสนากรรมฐาน หรือพระสายป่า ท่านเป็นศิษย์ของอาจารย์มั่นภูริทัตโต บูรพาจารย์สายป่า เหรียญอาจารย์ฝั้นอาจาโร มีการจัดสร้างไว้ประมาณร้อยกว่ารุ่น ส่วนมากเป็นคณะศิษย์ได้จัดสร้างให้ เช่นคณะศิษย์ทหารอากาศ คณะศิษย์จากสกลนคร และกลุ่มลูกศิษย์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งวัตถุมงคลของท่านมีตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักแสน ทั้งนี้ค่านิยม ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และรูปแบบเหรียญ วัตถุมงคลที่ท่านปลุกเสกจะเด่นด้านแคล้วคลาดจากภยันตรายทั้งปวง และมีเมตตา มหานิยม จนเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวาง จึงเป็นที่นิยมของนักแสวงหาสะสมจำนวนมาก วันนี้ก็พามาชมเหรียญอาจารย์ฝั้น อาจาโรเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ